มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลงทะเบียนบัตรคนจน สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่ทางรัฐบาลนั้นช่วยเหลือครอบครัวที่ยากจน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะครม.ได้มีการอนุมัติเงินช่วยเหลือผู้ที่ถือบัตรคนจนอีกครั้งคนละ 3,000 บาท ล่าสุดนะคะนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสค.กล่าวว่า ในวันที่ 4 ถึงวันที่ 9 กรกฎาคม 63 นะคะกรมบัญชีกลางจะทยอยโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจำนวน 1.2 ล้านรายนะคะวงเงินรวมอยู่ที่ 3,600 ล้านบาทจำนวน 1,000 บาท 3 เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมรวมเป็นเงิน 3,000 บาทในครั้งเดียวค่ะ ทางนี้นะคะเป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนเพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากกลุ่มนี้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของทางรัฐบาล จากจำนวนผู้ถือบัตรคนจนจำนวนทั้งหมดนะคะ 14.5 ล้านรายค่ะ คาดว่ากลุ่มนี้นะคะจะใช้เงินหมดอย่างรวดเร็วหรือว่าใช้หมดในคราวเดียวเพราะว่าในช่วงนี้คนกลุ่มนี้มีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เงินจำนวนนี้นะคะจะนำไปช่วยเหลือได้ทั้งนี้การใส่เงินลงในบัตรคนจนเพื่อให้นำไปใช้จ่ายนั้นยังช่วยกระตุ้นการบริโภคในประเทศอีกด้วยค่ะ นายลวรณกล่าวอีกว่าส่วนการเปิดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้ หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายนะคะเพราะว่าต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมรวมถึงงบประมาณที่ได้รับอีกด้วยค่ะซึ่งปัจจุบันนี้กระทรวงการคลังได้รับงบประมาณจากรัฐเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนประมาณปีละ 40,000 หรือว่า 50,000 ล้านบาทค่ะ ส่วนจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนจะมีจำนวนเท่าไหร่นั้นจะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วยนะคะ ซึ่งเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้ รวมจากครัวเรือนนะคะแทนการพิจารณารายได้รายบุคคลเช่นแต่ก่อนค่ะ ทางนี้นะคะทางรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หลังจากสถานการณ์ของโควิดได้คลี่คลายนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ